ทางสงบ คือทางสว่าง ทางวุ่นวายคือทางที่มืด ฉะนั้นเราก็เลือก เพราะว่าทางสงบนั้นต้องสงบจากภายใน จึงจะสว่างจากภายใน ทางภายนอกนั้น ไม่สงบ ทางภายนอกนั้นไม่สว่าง แสงไฟสว่างแค่ สายตา แสงอาทิตย์ แสงจันทร์ แสงสว่างจากเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็สว่างได้แค่ภายนอก แต่แสงธรรมนั้น สว่างภายใน ผู้ที่บรรลุธรรมแล้ว ก็ถึงความสงบสว่างภายใน แสงธรรม แสงแห่งความสงบ แสงแห่งความสว่าง ท่านก็เลยให้เรานั้นเดินทาง ธรรม เพราะทางธรรมนั้นคือทาง สงบ ทางที่สว่าง ทางธรรมนั้น คือทางที่สงบสว่าง การที่เราอยู่กับความ สงบ ความสว่างนั้น ทำให้เรานั้น ไม่ต้อง ปรุงแต่ง เพราะทุกครั้งที่เราคิด เขาเรียกว่าทางกรรม ทางกรรมนั้น คือทางโลก ครับ มันก็จะทำให้เรานั้นไม่สงบ ไม่สว่าง นะครับ มันจะทำให้ วุ่นวาย ทำให้ มืดมน อนธการ ท่านก็เลยให้เรานั้น เดินทางธรรม ทางที่สงบ ทางที่สว่าง เพราะการเดินทางสู่นิพพานนั้น ต้องไปทางธรรม ไปทางที่สงบ ทางที่สว่าง เพราะว่า ถ้าหากเรา ไม่เดินทางธรรม ไม่เดินทางสงบ ทางสว่าง ก็ไม่ถึงทางนิพพาน เราก็เลือกทางของเราเองนะครับ ทางที่ทางธรรม ทางสงบ ทางสว่าง ชีวิตที่เหลืออยู่จึงเป็นชีวิตที่ อยู่กับธรรม อยู่กับความสงบ อยู่กับความสว่าง เพราะว่าเราเคยเป็นปุถุชน เคยอยู่กับ โลก อยู่กับความวุ่นวาย อยู่กับความมืดมน มาแล้ว ไม่ว่ามนุษย์โลก เทวโลก พรหมโลก เพราะว่าการเกิดมาก็หาอยู่หากิน เสพกาม เสพวัตถุกาม แล้วก็ตายไปแก่เจ็บตายไป ก็ไม่มีสาระอะไร ในธาตุในขันธ์ในโลก ในอายตนะ มีแต่เรื่องของความคิด เรื่องของคำพูด เรื่องของการกระทำ ที่วุ่นวาย นะครับที่มืดมน นะครับที่เร่าร้อน ไปด้วยกิเลส ไปด้วยกรรม ด้วยวิบาก ไม่จบไม่สิ้น ซึ่งก็ เป็นทางที่น่าเบื่อหน่าย เป็นทางซ้ำซาก ทางจำเจ ทางเดิมๆ ที่เดินแล้ว ก็ เหนื่อยนะครับเหนื่อย น่าเบื่อ น่าเอือมละอา เพราะว่าเป็นทางที่เป็นวงเวียน นะครับเวียนซ้ายเวียนขวาขึ้นขึ้นลงลงเข้าเข้าออกออกไปไปมามา ซึ่งก็ไม่ใช่ทางที่สงบสว่างบริสุทธิ์ นะครับมีแต่ทางที่เศร้าหมอง มีทางที่มืด เป็นทางที่วุ่นวาย ทางที่ สว่างสงบสว่าง บริสุทธิ์ นะครับ เป็นทางที่พระอริยเจ้าพระอรหันต์ ท่านเดินกัน นะครับก็เรียกว่าทางสงบทางสว่างทางบริสุทธิ์ ฉะนั้นเราก็เลยเลือกเดินทางธรรม ครับ เดินทางธรรมแล้วมันทำให้ ปราศจาก ความทุกข์ความกังวล ปราศจากความเร่าร้อน ปราศจากความวุ่นวาย ปราศจากความมืด นะครับ มีแต่ทางที่เดินนั้น ทางธรรมจึงเป็นทางที่เหมาะสม กับทุกเพศทุกวัยทุกฐานะ ทางธรรมนี้เป็นการเดินทางจากภายใน